ถ่ายกันให้โทรศัพท์ร้อนกันไปเลยทีเดียวเชียวนะคลิปที่3นะ D-Max บรรทุกปาล์มนะแปลงสุราษฎร์7หลังบ้านนะร้านข้างนอกจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับลืมบอกวันที่ตั้งแต่วันเป็นวันเดียวกัน วันเดียวกับที่เราถ่ายคลิปที่เขาตัดปาล์มนะครับวันที่16มิถุนายน2024วันนี้วันหวยออก นะไม่รู้ว่าจะออกเลขอะไรเนี่ยมารอลุ้นกัน ปิดทางโจ้ปิดทาง นะ มีเลขเด็ดอะไรบ้างลองคอมเมนต์กันหน่อย นะโอเคเดี๋ยวไปช่วยยกกันก่อนเราได้สูตรแล้วมาเราเอาขาตั้งกล้องแล้วเราก็ยกไปยกมาเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ นี่ถ้าเป็นโคลนหน่อยๆนะฝนไม่ตกนะขอไปจริงไม่ค่อยได้ลุยโคลนช่วงนี้ นะ ถ้าได้ลุยโคลนมันจะมันกว่านี้แปลงนี้ติดลมเหมือนกันนะก็มันเป็นดิน ทรายครีเป็ดนะหรือว่าทรายสองดองแล้วแต่เขาเรียก หน้าแล้งเนี่ยจะแข็งมากแข็งโป๊กเลยดินเนี่ยโคตรแข็งนะ แต่พอละหน้าฝนเนี่ย โอ้โหลมเป็นว่าเล่นเลยอะ ถ้าบรรทุกหนักขนาดนี้จมนะบอกได้เดียวจมเลย มันเหมือนโคลนผสมทราย นะและทำให้ เมื่อล้อติดลมมากๆเนี่ย เบรกหมดเร็วนะครับถ้าไม่ขยันล้างนะถ้าลมดินพวกนี้ พอเราประสบการณ์นะรถ 30,000 กว่าโล เบรกหลังหมดไปเป็นชุดที่2แล้วนะเพราะว่าติดลม ไอ้ดินเนี่ยมันจะเหมือนกระดาษทรายดีๆนี่เอง นะครับ ขัดเบรกทำให้หมด ไม่ต้องดับมึงนะ โอเคไปลุยกัน ไป แถวนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าไม่ได้ติดสปริงเกอร์ เดี๋ยวเราวิ่งไปตั้งกล้องข้างหน้าดีกว่า แถวสปริงเกอร์เนี่ยมันจะบานดีนะ ที่มีสปริงเกอร์เนี่ย ทางจะแบะดีนะแต่แถวนี้ไม่ค่อยแบะเท่าไหร่ ได้เหือเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่ามาออกกำลังกายในสวนแล้วกันนะ ไม่ต้องไป cardio ให้เหนื่อย ให้เหนื่อยให้เมื่อยตุ้มนับดูเช็คกล้องก่อนสิ โอเคนะมุมนี้ได้แล้ว ไม่หนักมากนะทลายแบบนี้กำลังดีนะ กำลัง สามยกนะเขาเรียก เหมาะสมในการยกแต่ถ้าทลายใหญ่ๆไง ปวดเอวได้เหมือนกัน จะดับแบบมาเลสไตล์ซะหน่อย มาเลก็จะดับแบบนี้นะ เอาไว้พวกก้านออก จริงๆก็ดับได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วแต่ความถนัด ของแต่ละท่าน นะผมดับได้ทั้งสองนะแต่ผมไม่ดับบนรถได้ไม่สามารถ ดับทลายปาล์มบนรถได้ เพราะกลัวล้มนะส่วนมากเราจะดับจากข้างล่าง รถเลยโยนแล้วก็แต่งไปเรื่อยๆ ตกแต่งไปเรื่อยๆ ต้องบอกกันก่อนนะเราผู้จัดการนะไม่ใช่คน รับจ้างนะ ไม่ใช่คนรับจ้างแทงปาล์มมืออาชีพอะไรพวกนี้นะ คนแทงเนี่ยก็จะเป็นของลานปาล์มอีกทีหนึ่ง เช็คลองก่อน หอบเลย เอากันเลยทีเดียวเชียว โซนนี้จะไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า เพิ่งต่อระบบน้ำหลังเพื่อน ไปรุ่นใหญ่ครับหลังวัดวันนี้ ได้ โอ้ใจได้เว้ยเยอะใจได้เว้ย ไป let's go ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนี่ เรางบประมาณติดสปริงเกอร์อยู่ฝั่งนี้นะ เนี่ย ตอนนี้เราใช้โหมด slow อยู่ ใช้ได้นะมันจะได้เป็นการ save คลัตช์ไปในตัว นะ save คลัตช์อ่ะ ก็คือมันจะไม่เปลืองคลัตช์นะไม่ต้องเที่ยวไปเลี้ยงมันอยู่ เปลืองครับ รีโวเราเนี่ย7 ปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลยลองคิดดูสิ มันโคตรอึดถึกทนขนาด บางคนบอกว่าไอ้รีโวกินคลัตช์ไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่ คนขับ นะ อยู่ที่ คนที่อยู่อย่างหลังพวงมาลัย นะ ต้องใช้รถให้เป็นนะ ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ย เปลืองนะถ้าคุณออกรถโฟวิน มาทำงานแบบนี้ แล้วถ้าคุณใช้ไม่เป็นอีกนะ ไม่ค่อยคุ้มค่าซ่อม ค่าซ่อมแพงนะรถใหม่ๆไม่ถูกนะ เถียงกันคอขึ้นเอ็นนะคนคันนั้นซ่อมถูกกว่าคันนี้ซ่อมถูกกว่าของจริงนะแพงพอๆกันนะถ้ารถใหม่ๆนะถ้ารถเก่าไม่เท่าไหร่หรอก เทคโนโลยีมันเลอะมันเยอะนะไม่ได้เลอะ นะก็ต้องใช้รถอย่าง safe หน่อย safety มันโคตรเงาเลยเห็นไหม โอ้โห นี่ขัดกันหน้ามืดนะมันจะมีแวกอยู่ตัวหนึ่ง จะมีโอกาสทำคลิปให้ดูเงานะครับลองไปขัดดู ตั้งแต่เหนื่อยนะครับ โคตรเหนื่อยเลยมันเป็นขี้ผึ้งนะคล้ายๆขี้ผึ้งคาแวกอะไรของแม่งไม่รู้นะ ก็คือน้ำโคลน จะไม่ค่อยเกาะนะครับเกาะแล้วก็เกาะก็จริงแต่ว่ามันจะล้างง่ายนะครับ ล้างง่ายมากๆแม็กยูครอสสามารถบรรทุกหนักได้นะ3 ตันกว่าบรรทุกได้เลยลองมาแล้ว ไม่แตกไม่หักไม่ล่อนเอาไม่ใช่ ไม่ได้ขายนะแต่ว่าเอามาลองใช้ ก็โอเคเลยบรรทุกหนักได้นะ อย่าไปกระแทกมันเยอะ บางคนเอามัน นะลุยแบบมันๆนะ ลุยตามเพื่อนเชียร์พอสุดท้ายแม่งโดนเมียด่าเรื่องค่าซ่อม ไม่ใช่เรื่องนะ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเสียตังค์นี่กูก็ไม่เหนื่อยเลยนะยกปาล์มแล้วก็พูดไปด้วย ไป ไปเลย ปกติน่าจะเหนื่อยนะ เต็มแล้วรอบนี้น่าจะไม่เยอะนะน่าจะตันนิดๆน่าตันนิดๆได้ ไม่เยอะไม่เยอะโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กัน นะ หมดแล้ว ทางบ้านในหัวจะชอบคลิปนี้ไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ยังไม่ได้ปิดเลย ไปเอากล้องก่อน น้องอ้วนนี่คือน้องอ้วนนะ
ไปนี่มันก็หน่อไม้ดองอะเนาะมันนี่
มินเหมือนหนอตรงไหม
ขนมใจ
นี่คือน้องอ้วนนะ น้อง
อะไร
โดนัท โดนัทยังมี โอเคนะสวัสดีอีกครั้ง นะแปลงต่อไปลุ้นกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่า นะครับ